Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Snitches was calling cops, people shot, nobody
โอ้ยวันนี้เป็นไรเนี่ย ลูกค้าไม่มีเลย
เจ๊สวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีจ้ามาทำอะไรจ๊ะ
มาเปลี่ยนทรงผมมาครับ
อ๋ออ่ะเชิญนั่งก่อนเลยนะ
ครับผม ผมเข้าเนาะ
โอ้โหแล้วจะเอาอะไรทรงอะไรเนี่ยฮะว่าวันนี้เนี่ย
เอาทรงแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะเจ๊
โอ้ญี่ปุ่น
ของกำลังมาแรง
เทรนกำลังมาโอ้โหได้แต่เจ๊จัดให้
เทรน ครับผม
หายหน้าหายตาไปทำอะไรมาเนี่ยฮะ
ผมไปถ่ายซีรีส์มาครับ
โอ้เรื่องอะไรล่ะ
คุณช้าคุณแผนนะครับ
โอ้โหอ้าวเดี๋ยวนี้เขามีเป็นซีรีส์แล้วเหรอ
มีครับโอ้ยซีรีส์แบบ จะไปตีตลาดเกาหลีมาครับ
ขอโบ๊ะหน่อยเนาะ
ครับผม เกิน
ฮะ
เจ๊โบ๊ะมากไปหรือเปล่า
มันเป็นหลักการตลาดของที่นี่จ้ะ
อ๋อ
อืม ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเจ๊จัดให้อย่างหล่อเลย
ครับผมเชื่อฝีมือเจ๊อยู่แล้วครับ
นะลูกค้าประจำโถ
เจ๊นี่นะ
เป็นไรอ่ะ
รู้สึก เหมือนอะไรเข้าไปจมูกอะเจ๊ ไอ้เจ๊โบ๊ะนี่แหละ
เป็นหลักการตลาดของที่นี่จ้ะ สวยแล้วเราอ่ะ เห็นแล้วจ้ะ ทรงญี่ปุ่น ญี่ปุ่นสุดๆหล่อ
อ๋อญี่ปุ่นสุดๆเลยครับ
รับประกันหล่อ
ขอบคุณครับเจ๊ เฮ้ยเจ๊
อะไร
นี่มันทรงอะไรของเจ๊เนี่ยโอ้โห
เอ้า
skinhead เกรียนกึ๊บเลย
ก็บอกทรงญี่ปุ่นญี่ปุ่นไง
มันญี่ปุ่นตรงไหนนะเจ๊โอ้โหอย่างกระแตสอบเพิ่มจิต
อ้าว ไม่เคยเห็นดาราญี่ปุ่นเหรอดังจะตาย
ใครเจ๊ตัดส่งในญี่ปุ่นใคร
คิวซังไง
อิคคิวซัง
จิกกึดจิกกึดจิกกึด
จิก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 เฮ้ย ไม่ใช่
อ้าว
จะเอาดองบัง
แล้วไม่บอกแต่แรกก็บอกคนญี่ปุ่นญี่ปุ่นเจ๊ก็จัดให้ไอคิวซัง
โอ้โหเจ๊ไม่ เจ๊รู้จักดองบังไหมเขาหล่อจะตายเท่ตายเจ๊ทำกับซุปเปอร์สตาร์อย่างผมได้ไงนะโอ้โห
แล้วไม่บอกเจ๊แต่แรกล่ะ ไปแล้ว
พอพอพอ